รายการนี้เป็นรายการของใคร แล้วพวกมึงจะดูทำไม
สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการด๋อยอะไรวะ อีกแล้วนะครับผม วันนี้เรามาอยู่นอกสถานที่นะครับที่น่านวอเตอร์ไซด์รีสอร์ทนะครับ วันนี้เราจะมาคุยในประเด็นในเรื่องของ มีผัวเป็นคนไทยกับมีผัวเป็นฝรั่ง อันไหนจะดีกว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามนะครับเอ่อผู้ที่เอ่ออยู่ในเขาเรียกว่าคร่ำหวอดในวงการของ สถานทูต <laughs> ว่าเขาจะคิดเห็นยังไงนะว่า เอ๊ะคนไทยกับฝรั่งเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ว่าจังไหน
อ่ะครับ คิดว่าคนไทยกับฝรั่งเนี่ยอันไหนดีกว่ากันครับ
ฝรั่งใหญ่กว่า
ผมว่าฝรั่งครับ
ทำไมครับผม
คนเราต้องชอบลองของแปลกครับจะใหญ่หรือจะเล็กต้องลองดูครับ
อืม
แอนกระเทยแปลงเพศ
แล้วแล้วคิดยังไงกับที่ว่าหญิงไทยชอบชอบมีแฟนเป็นฝรั่งครับผม
ฝรั่งอาจจะรวยนะครับของแปลกนะครับ มันมีแฟนเป็นคนไทย
อืม อืม
ดูหน้ามันครับครับ เราต้องเป็นดูหน้ามันครับ
อ่าทำไมหญิงไทยชอบเอาฝรั่งครับผม
คนไทยมันถ้าคนไทยมันดีอะครับ ไม่ออกไปต่างประเทศหรอกครับงั้นอะ
อืม
ครับ
เห็นว่าต้องต้องสอบกันกว่าจะไปได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับนั่นแหละสอบเพื่อจะหาแฟนที่ต่างประเทศครับ
โอ้แข็งคอนะ
อ๋อ
ถึงต่างประเทศถึงมีการสอบนะครับเพื่อจะเอาอะผู้หญิงไทยอะไปเรียนที่นู่นและจะได้มีแฟนที่นู่นครับ
เอ่อคิดยังไงครับกับการที่คนไทยไปมีแฟนเป็นชาวต่างชาติครับผม
แช่งมัน ไป
แล้วแล้วแล้วจะจะจะแช่งอย่างเดียวเลยเหรอครับ
ดูคอมเมนต์แล้วไป แช่งมันทำอะไรไม่ได้แล้ว
อ่าครับ
ถ้ากรณีเกิดขึ้นตัวเองแบบแฟนไปเรียนต่างประเทศนี้ครับเรามีผัวเป็นฝรั่ง
เออครับ
ทำใจครับ
อ๋อ
ไม่ทำครับปล่อยครับ
นะครับจะแช่งอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ปล่อยนะ แล้ว
แล้วแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดไปไปมามาเอ๊ะเขาเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันแล้วเขาเห็นคนไทยดีกว่าแล้วครับจะเป็นยังไงครับ
โอ้ยครับเดี๋ยวเราไปโบสถ์กันนะครับผม เราจะไปร้องเพลงกันนะครับไปร้องเพลงแช่งมันนะครับแช่งมันเลยข้าบ้านคนไทยอ่ะเห็นไหม I am Thailand โอเค เฮ้ย
รู้ว่าฉันนั้นเป็นได้แค่ตัวเลือก
แช่งมันทำอะไรไม่ได้แล้ว
เป็นคนที่อยู่เมื่อเธอนั้นเบื่อ
ทำใจครับ
เมื่อตอนที่เธอรู้สึกว่าเหงา
เดี๋ยวเราไปโบสถ์กันนะครับผม เราจะไปร้องเพลงกันนะครับไปร้องเพลงแช่งมันนะครับ
ฉันก็ไม่มีวันจะเอื้อมไปเทียบกับตัวเขา
คนไทยอ่ะเห็นไหม I am Thailand โอเค
คนคนนั้นที่เธอทุ่มเทให้หมดใจ ฉันไม่มีวันจะเทียบได้เลยกับตัวเขา คนคนนั้นที่เธอแอบห่วงคนคน ที่เธอยังขาด ถึงแม้จะเป็นยังไง เธอก็รัก It's hard for me to decide. I can never take his place.
เอาละครับเราก็ยังไม่รู้ว่านะ เอ่อผู้หญิงนะมีผัวเป็นคนไทยกับมีผัวเป็นฝรั่งเนี่ยอันไหนไม่รู้จะดีกว่ากันนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนแน่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาพูดคุยกันครับ สี่แปดศูนย์สองเก้าเก้าหก ครับส่ง เอส เอ็ม เอส มาคุยกันได้นะครับกับรายการด๋อยอะไรวะนะครับ อยากให้ติดตามตอนต่อไปครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
Can't come down. It's in the air and it's all around. Can you feel it?